ไปดูเรื่องเงินใหญ่ๆของบ้านเรากันบ้าง อย่างเช่นเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ทางโฆษกของทางคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะพิจารณาเรื่องนี้นะคะ ออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องของพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน วงเงินไม่เกิน 500,000 ล้านบาทค่ะ เขาระบุว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นในยุคนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
รัฐบาลชุดที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีการออกพระราชกำหนดลักษณะนี้เหมือนกันนะ
อา
ในวงเงินที่แตกต่างกันไป ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นการตีเช็คเปล่าก็ตามนะคะ เรื่องนี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะ ก็ออกมาระบุว่าในเรื่องของการพิจารณาความคืบหน้าเนี่ยกรณีหนี้สาธารณะและสถานะทางการเงินการคลังของประเทศไทย ก็ถูกจับตาเป็นพิเศษนะคะ ในฐานะที่ทำงานโฆษกเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญเรื่องงบประมาณปี 65 เนี่ยก็ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้มา หลังจากที่มีการอภิปรายพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินวงเงินไม่เกิน 500,000 ล้านบาท ก่อนหน้านี้เนี่ยถามว่ามีเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นไหมการที่จะออกพระราชกำหนดเพื่อให้กระทรวงการคลังกู้เงินมีนะคะเขาบอกว่าเท่าที่พบเนี่ยมี 5 ฉบับด้วยกันในปี 2554 ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีก็คือคุณทักษิณชินวัตรออกพระราชกำหนดลักษณะเดียวกันเนี่ย 7.8 แสนล้านบาทเขาบอกว่าเป็นไปเพื่อฟื้นฟูสถาบันการเงินค่ะข้อที่ 2 คือในปี 2552 ค่ะสมัยนายกรัฐมนตรีเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกพระราชกำหนดลักษณะเดียวกันไม่เกิน 4 แสนล้านบาทในปี 2555 สมัยของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะก็มีการออกพระราชกำหนดน้ำในวงเงินไม่เกิน 3.5 แสนล้านบาทซึ่งทางคณะกรรมาธิการก็จะต้องสอบถามไปยังสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเพราะว่าเรื่องของพระราชกำหนดกู้เงินทั้ง 3 ฉบับเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดนำมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1.53 ล้านล้านบาททีเดียวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการระบุว่าในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มีการออกพระราชกำหนดกู้เงิน1ล้านล้านบาทไปเมื่อปีที่แล้วได้รับข้อชี้แจงจากสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะว่าขณะนี้เนี่ยใช้เกือบหมดวงเงินแล้วส่วนฉบับล่าสุดที่เป็นพระราชกำหนดกู้เงิน5แสนล้านบาทรวมๆแล้ว2ฉบับเนี่ยอยู่ที่1ล้าน5แสนล้านบาททีเดียวทำให้ดูแล้วทั้ง5ฉบับเนี่ยตัวเลขรวมๆเนี่ยไม่ต่างกันนักนะคะ นอกจากนี้ก็ยังระบุว่าถึงแม้ว่าการออกพระราชกำหนดลักษณะดังกล่าวจะเหมือนการตีเช็คเปล่าแต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นสิ่งที่เกิดมาในหลายๆสมัยของนายกรัฐมนตรีนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็บอกว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องกฎหมายเนี่ยทำได้ขณะเดียวกันก็มีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ว่าเป็นอำนาจของรัฐบาลสามารถทำได้ค่ะนอกจากนี้ทางคณะกรรมาธิการก็บอกว่ายังคงให้ความสนใจแล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องของการคำนวณหนี้สาธารณะต่อ GDP ก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะคะว่าจะใช้ตัวเลขไหนเนี่ยเป็นฐานระหว่างหนี้ที่เกิดขึ้นแล้วหรือว่าหนี้ที่กำลังจะเกิดในปี 2564 เนี่ยยังมีเงินที่รัฐบาลยังไม่สามารถเก็บรายได้ได้เข้าเป้า ก็บอกว่าจะต้องเชิญทางสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมาชี้แจงกันต่อไปละค่ะ